สีสันข่าววันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปร่วมสืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทยจากเจ้าของวลีเด็ดเจ็บมาเยอะพันตรีสมจิตจงจอหออดีตเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกไปติดตามบรรยากาศกันค่ะ นี่คือบรรยากาศที่อาคารอเนกประสงค์ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะถือว่ามีความคึกคักเป็นอย่างมากค่ะเนื่องจากว่าค่ายแห่งนี้ได้เปิดสอนและถ่ายทอดความรู้เทคนิคการต่อสู้ป้องกันตัวแม่ไม้มวยไทยลูกหลานนายขนมต้มให้กับกำลังพลและครอบครัวรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนรอบค่าย ซึ่งผู้ที่มาทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดศาสตร์ของศิลปะแม่ไม้มวยไทยในครั้งนี้นะคะเป็นถึงอดีตเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2008 ที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและเป็นเจ้าของชื่อมวยไทยจอมลีลาในชื่อศิลาชัยวปรีชาที่รู้จักกันในนามพันตรีสมจิตจงจอหอนั่นเองค่ะ พันตรีสมจิตก็มาเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนพิเศษถ่ายทอดความรู้และเทคนิคการป้องกันตัวแม่ไม้มวยไทยให้กับกำลังพลและครอบครัวชุมชนรอบค่ายภายใต้มาตรการคุมเข้มป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด